ไก่พร
ไปห้าดาว
สวัสดีครับ กินข้าวคือเก่านะครับเนาะ
สบาย
สวัสดีมุสุผู้ทุกคนครับ
สบายดีดิลิง
สวัสดีครับหน่อย
เดี๋ยวสวัสดีครับหน่อยครับเร็ว
สบายดีเนี่ยดิ มันไม่บูเบิ่งอยู่นะ
เอาเร็วสวัสดีครับหน่อยเร็ว
นี่
สบายดีท่านผู้เบิ้ง
ใช่ว่าชัวร์
เขากินหนามน้ำกันเด้อ ตำมะพุงครับ กับไก่
ทำมังหง
นะครับ
อืม
ไก่ย่าง
ไก่ย่างหกดาวเอ้ยห้าดาว อ่ะ
โอ้แซ่บแซ่บ
อืม ชอบเอา ชอบ
ใส่ให้เบิดเลย ได้กินมั้ย
ลองอืม
โอ้เจ็บเหงือกใส่ยาที่ฟันพิษบ่วะ
ใส่จนสิเบิดดอก
อืม อืม
มันคือเป็นบ่
อืม
ให้เขาที่เขาหนา
ยำได้แต่ข้างเดียว
เด้อมาเด้อพี่น้องกินตำบักหุ่ง
หนูนั่งลงสิ
แซ่บ
อืมเจ็บปาก
นั่งลง
มันสิเหยียบสวยอะ
อืม
ผมไปถ่ายคลิปช่องหมดเลย
เขา
อืม
เอ้า
อืม
นั่งลง
นั่งลงไอ้นี่ที่ละ
จะบอกไปเอาเก้าอี้จ้ะเก้าอี้หน่อย
เราอีกหน่อยมันหนังไหม
อันนี้
อืม
เก้าอี้สีเขียวค่ะเอางานออกเร็ว
ไปมานั่งเลย
อืมไปเอาเก้าอี้มานั่งให้เอา
อืม
แซ่บแซ่บคือเก่า
อืม
เอา
หนูไปเอาเก้าอี้มานั่งจี มันจะได้ถึง อืม อืม
โอ้ยเอา กระดาษทิชชู่มาห่อ ห่อไก่ห่อไก่
โอ้ย เอาแล้วสิกินบ่บัดนี้
อร่อยอร่อย อืม
หิวข้าวแห้งอีก อะไรกันล่ะ
พุ่มกินข้าวเช้าบ่เนี่ย
โอเค
เราพุ่มกินข้าวเช้า
หิวแห้ง หิวแห้งเลย
อร่อย หนูหิวปะล่ะ เออก็บอกแล้วให้เก้าอี้มานั่ง
ไปเอาเก้าอี้มานั่งเอางานออก
ไม่หนูจะกินหนังไก่ใหญ่
อื
เบ้ยมือจ้ะ
ม
นิดหน่อยเนาะ
จิ้มน้ำจิ้มมันด้วยนี่น้ำจิ้ม
อืม
อืมอร่อย
หยุดไหม
ไม่เผ็ดหรอก
มันไม่เลย
กินแล้วเผ็ด
เห็นไหม
มันคือกินข้าวน้อยเดียว
เห็นโทรศัพท์
เอาไปเลย
มีน้ำปะล่ะไม่มี
ยัง
เลยถอนแสง
เจ็บหัว
เดี๋ยวมันดักจับเนี่ยอยู่หลุม
อยากอยู่มุกบอก
เครื่องกินมา
อืมเรื่องกินตัวเดียว
กินตังโม อุ่นกระดูก
ปนปลาดุก อ้าวทับพีไปไหนเนี่ย
แช่ตู้เย็นไว้ให้มันแข็งแข็งแล้วก็กินแต่น้ำไว้
บ่ได้เอามา ให้อเล็กเอามาให้
นี่เป็นไรแบบนี้
ไปเที่ยว เที่ยว ตำมะฮุงพี่น้อง ตำมะฮุงกินกับไก่ เขาเขากันเป็นหยัง
แซ่บแซ่บ
อืมเว้ย เว้ย
ไปทักกินตอนผู้เดียวเนาะไป ตอนก็ไปเชื่องอยู่กระด้างค่ะ ไม่คักนั่นแหละ
ให้ไผกินอ่ะ มันบ่แซ่บ
มันแซ่บมะ แน่ยังมาแรง อ่อนเลย
ไม่กิน กินได้สบาย
ข้าวใหม่ดิ
มาชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
อืม
มันนุ่งกระดางเองบ่
ร้อยแล้ว
อยู่ห้องบ่เป็นบ่ หอล้างบาทนะ
รถไก่
มาพากันไปต่างจังหวัด พาคือลอตเตอรี่ คนละสองใบ
ไป
อยากยัง
ครับ
อ๋อ
ไอ้ก็ซื้อมาเถอะนะบ่ได้บอกเลย
อีหยังก็เอาติ
เป็นยังก็เอา
ผู้ใดไปนะ
ออดก็ไปดิ้น ก็ไปเดือกอย่างวะเดือกอบต
เป็นยังไงบ้าง
เนี่ยก็มาบ่
เห็นกี่โลอยู่กับเมียอยู่
เมื่อมันดัง มาอะไรรางวัลที่หนึ่งสองใบโอ้
อ่า
<laughs> บายบายกรุงเทพวะ
บ่แน่นะ
อันเมื่อน้ำเลยเด้อ
รวยเลยวะ
ไปเที่ยววันสักเดือนหนึ่ง
ยังไงยังลูกเลย
เหมือนเราพี่น้อง อืม
แต่น้องพี่
นี่เบิ่ง
เกี่ยงงามดำ
น้องเนาะ
เบิ่งแนวเสืองอยู่หลุม
อืม
<laughs> มีแต่กะ
บนปลาดุก
ปนปลาดุก
ของแสบ ของแสบเสียงไว้
แดดเนาะพี่น้องเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้เด้อครับเมื่อนะครับมื้อนี้พอสำนี้นะครับสวัสดีครับเอาทุกคน
ฝากติดตามไปเด้อ
เอา